กดใส่เราคือบ่เห็นมันบ่ทำงาน
นี่จ้ะ ขึ้นละขึ้นละ
ถึงแล้วเนาะเอา เอาเลยโอเค อ้าวลองดูว่ามันจะเป็นยังไง
แค่ได้มา มันคือสีแกหลายหมอง
เออ อืม ของล้ำค่าอะไรอ่ะทำไมได้ง่ายแบบนี้อะ ไม่ต้องใช้ทั้งกำลังและสมองสักนิดนึงอุตส่าห์ซ้อมตั้งนาน
จะได้ดูไหมเนี่ยวันนี้
เสียแรงเปล่า
จะได้เปิดดูไหมนี่
จะได้ดูไหมเนาะ
อืม อืมลองมาก
เดี๋ยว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 ปู่ปู่ทำอยู่
มันไม่ได้เป็นกล่องแบบปกติ
หัวขโมยผู้ยิ่งใหญ่เจ้ามาสาย
มันอาจสิหลายสั้น
เจ้าแพ้ข้าแล้ว
แม่ชีเทียนซินคุณชนะแล้ว คุณบาดเจ็บเหรอ
เอ้า เจ้าก็บาดเจ็บเช่นกันน่ะ นักพรตที่นั่นฝีมือร้ายกาจจริงๆนะ
ต้องออกมา แน่นมาก
ข้าเกือบหนีออกมาไม่รอดนะ
อืม
อ้าว
อึ๊บอ่า
อุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
นี่โอ้ของแถม
ล้ำค่า
เออ
เยอะมากเลย
นี่
อือหือ
สติ๊กเกอร์
ดูสิ
เป้าหมายต่อไปคืออะไรเหรอ นอกถ้ำรูปปั้นทองซ่อนอูโซ
นี่
โอ้ยทำไมมีหวีหอดหวีวะเฮ้ย
ฉันคิดว่าความหมายนี้ง่ายนะคุณคิดว่าไง
ของแถม ของแถม
ของแถมอะไรมันจะเป็นอย่างนั้น
นี่ iPad เราอยู่นี่
ใช่
ปาไม้โอ
มีเคสมาให้ด้วย
ปาไม้อ๋อข้าคิดว่าน่าจะพูดถึงของพิเศษอย่างแรก
นี่เป็นฟิล์ม
มันมี iPad ไหมนี่หรือว่ามีแต่
ปาไม้กง รูปปั้นน่าจะอยู่ในถ้ำส่วนอูโซน่าจะเป็นหัวดำๆ
มีแต่กล่อง
อูโซอูโซ
สักอย่าง
หรือว่ามีแต่ของแถมแต่ของจริงไม่มีเลยเหรอ
บัวนั้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
เหรอเหรอ
อูโสมเหินต่องูพันปีรูปร่างคล้ายคนคู่หนึ่ง
อย่างนี้ครับของจริงอย่างนี้ครับ
คู่เดียวเองเหรอ
อืม ยี่ห้ออะไรเนี่ย
ไม่น่าจะมีอะไรหรอก
ยี่ห้อบักเขือเหรอ
พันปีเยอะนะ
เป็นคู่สามีภรรยากัน
โอ้ถ้า
แอปเปิลครับแอปเปิล
และทะเลาะกันบ่อย
โอ้ทำไมไม่เอาแอปเปิลทำไมเอาบักเขือล่ะ
ผู้ชายจะเป็น คนเดียว
ผู้หญิงต่างหากวุ่นวายผมก็ชอบอิสระ
หืม
อ๋อก็ใช่สิแต่มันคนละแนว
เนี่ย
เจ้าขโมยแล้วก็เอาไปขายเอากำไรกับคนอื่นแต่ข้าได้ต้องกลับบ้าน
ผมไม่ใช่หัวขโมยละโมบโลภมากเห็นแก่ตัวอย่างที่คุณคิดเอาไว้นะ
ไม่ต้องพูดมากอะ
นี่
อือหือ
เสียเวลาข้าเปล่า
ยังไม่ได้เจอของแท้เลยยังอีกหลายชั้นเลย
ฉันคิดว่าทำไปเพื่อคุณธรรม ถ้าคุณว่ากระบี่เป็นสมบัติสืบทอด้ของตระกูลไหนล่ะหลักฐาน
โอ ยเนาะ
ๆอืม
ทำไมมันเปิดดูยากดูเย็นจังเลยยี่ห้อมะเขือนี่
กระบี่เป็นสมบัติของตระกูลข้าจริงๆเหรอ เออถึงไม่มีหลักฐานก็เป็นสมบัติตระกูลข้า
นะ เอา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 
อืมก็ได้
ร้านซ้ายข่อยก็อยากเบิ้งน้ำบาดนี่
ข้าหาเองก็ได้ อืม ต้องหาเจอแน่ด้วย
ยากจริงๆ
สุยกงนิทราเป็นหนึ่งในวิชาที่
อืมยังหาไม่เจอเลย
จะได้ดูไหมเนี่ย
สืบทอดกันมาเฉพาะคนในสำนัก กายสถิตนิมิตฝันโบยบินกลางเวหาจากผีเสื้อน้อมกลับสู่กาย
เดี๋ยวดูดูก่อนดูก่อนดึงพลาสติกออกก่อน เอ
ซึ่งเป็นที่มั่นท่านปรมาจารย์เฉินฉวนเข้าฌานหลับจำศีลนับแปดร้อยปีจากราชวงศ์ซ่งถึงชิงยาจกสูแห่งพรรคยาจกค้นพบเคล็ดวิชาหมัดเบา
อ เดี๋ยวกันนึง อือหือตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อย
ปิดตาลืมตา ละให้ว่างเปล่า
ตบมือตบมือ ตบมือแปะๆเลยตบมือแปะๆเลย
จากยึดมั่น ว่างจากตัวตน ว่างจากกาลเวลา
อะไรครับ
ว่างจากกาลเวลาแสงสว่าง ทำกาย